เติมความรู้วันละนิด เติมความคิดวันละหน่อย กับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราสรรหามาเล่าให้ฟัง กับช่องสาระเล็กๆ อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ รู้หรือไม่ว่ามีวิธีการดูอัญมณีอย่างหยกแบบง่ายๆที่คุณก็สามารถพิสูจน์ได้เอง สำหรับหยกนั้นเรียกว่าเป็นแร่ธาตุอัญมณีที่หากเป็นของแท้แล้วแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงเอาการเลยทีเดียวครับ โดยหยกนั้นมักนิยมนำมาใช้ทำเป็นเครื่องประดับ รวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป แหวน กำไล หรือจี้ต่างๆครับ ซึ่งหยกแท้ๆนั้นจัดเป็นแร่ธาตุที่หายากอยู่พอสมควรครับ จึงทำให้หยกแท้ๆนั้นมีราคาค่อนข้างแพง และเกิดการปลอมแปลงเลียนแบบขึ้นเป็นจำนวนมากครับฉะนั้นหากคิดจะซื้อเราจึงต้องหมั่นสังเกตกันให้ดีๆด้วยนะครับ ซึ่งมีวิธีการดูหยกแท้ง่ายๆดังนี้ครับ หนึ่ง เป็นวิธียอดฮิตเลยก็คือ การนำเส้นผมมาพันกับหยก แล้วลนไฟไปบนหยก หากเป็นหยกแท้ หยกจะร้อนขึ้นโดยที่เส้นผมไม่ไหม้ครับ สอง ให้ลองนำหยกไปขูดกับกระจก แล้วสังเกตดูว่ามีรอยหรือไม่ ซึ่งหากเป็นหยกแท้จะไม่มีรอยใดๆเกิดขึ้นหลังจากที่ขูดกับกระจกครับ สาม ลองนำหยกมาเคาะเบาๆดู ซึ่งหยกแท้จะเกิดเสียงใสๆและดังกังวาน สี่ ลองนำหยกมากำไว้ในมือสักครู่ หากหยกยังเป็นเนื้อเย็นอยู่ก็มีเปอร์เซ็นต์แท้สูง เพราะโดยธรรมชาติหยกจะเป็นแร่ธาตุเนื้อเย็นครับ ห้า ให้นำหยกส่องไฟและสังเกตนะครับ หากเป็นหยกแท้เนื้อหยกจะค่อนข้างใส มองผ่านแสงไฟได้ไม่ทึบแสงครับ และเนื่องจากของปลอมสมัยนี้สามารถก๊อปปี้ได้เสมือนจริงอย่างยิ่ง หากไม่มั่นใจให้ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดูก็จะเป็นการดีที่สุดครับ